อ้าว เวรกรรม อ่อย อันนี้ฮะก็เป็นการทบทวนความรู้เดิมฮะ ในการขึ้น ชั้นเชิงกรอน แต่เราก็จะไปเปลี่ยนกัน เราจะเปลี่ยนจากองค์ระฆังเป็น พระปรางนะฮะ ที่จริงผมจะใช้แมปเก่าก็ได้เนี่ย แต่ ผมลบไปแล้ว มันองค์ประกอบชั้นเชิงกรเหมือนกันหมด เปลี่ยนแค่ยอดอย่างเดียว ทำเป็นองค์พระปราง แต่ไม่เป็นไรฮะ อันนี้จะเป็นการทบทวนไป ทบทวนความรู้กัน ตอนนี้นะฮะ ผมก็มาเริ่มการทำพระปราง พระปราง เป็นองค์พระปรางฮะ ปรางเป็นพระปรางแบบพระปราง สมัยอยุธยาอย่างเงี้ย ทำเป็นองค์เลยนะฮะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วก็ได้ทำ เจดีย์ย่อมุมไม้12 ก็เสร็จสิ้นไปแล้วเช่นกัน ก็เป็นการเหมือนการทดลองทำนะฮะ ก่อนที่ จะมาอัดคลิป สอนสร้าง ก็ต้อง ทดลองทำแล้ว พัฒนา หาข้อผิดพลาด กลั่นกรองจน ได้งานออกมาที่ค่อนข้างที่จะ เสมือนจริงให้มากที่สุดก่อน เราถึงจะ มาเผยแพร่กัน เผยแพร่ความรู้กัน อันไหนถ้าหากเราเก็บรายละเอียดได้ เราก็จะเก็บนะฮะ ถ้าไหน เรา คิดว่าเราเก็บรายละเอียดไม่ได้ เราก็ทำให้ออกมาในเชิง ให้ภาพรวมนั้นออกมาดี อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เข้ามาเหมือน ชั้นแรก คือเข้ามา3บล็อก ให้แลดูเหมือนจอมแฮ โอเค ต่อไป เราก็จะมาขึ้นชั้นบันแถลง ชั้นที่3กันนะฮะ ตอนนี้เราได้ ขึ้นชั้นเชิงกรชั้นที่3เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปเราก็จะมาขึ้น บัน แถลง เช่นเดิม แสดงว่านี้เบี้ยว 1 2 3 1 2 3เบี้ยวได้ไงวะ เดี๋ยว นี่ อย่างเงี้ยถูกแล้ว แสดงว่าต้องมีมุมข้างใดมุมข้างหนึ่งผิด นี่ไง เราพบเจอความผิดแล้ว โอ้ย รำคาญฝนจังเลย เดี๋ยวเราสรุป อันนู้นกัน 1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอ้ แน่นอน อันนี้ผิดเป็นแม่นมั่น นะฮะ ขนาด ทำมาจนปูนนี้นะฮะยังไม่วายที่จะ ผิดพลาด เพราะฉะนั้นนะฮะ ผู้ที่ชมคลิปและนำไปสร้างเนี่ยท่านต้องดูให้ดีนะฮะ พอผิด ตั้งแต่ชั้นแรกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแก้กันยาวเนี่ยจะยุ่ง อลหม่านกันเลยทีเดียว อันนี้ไม่เกี่ยว ฮะ ต้อง ดูกันให้ดี กะกันให้ดี โอเค เราก็มาทำบันแถลง ชั้นที่ 3 กันเลย โอเค มือชอบลั่น โอเคครับ ต่อไป เชิงกรชั้นที่ 4 เราจะเริ่มลดและ ทีแรก ห่าง 3 ใช่ไหม ทีเนี้ยเราจะห่าง 2 และเพิ่มจากความสูงที่เป็น 1 ชั้นน่ะ เป็น 2 ชั้นแล้วครับ ทุกท่าน เหมือนเดิม เนี่ยห่าง 2 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยขึ้นเป็น 2 ชั้นแล้ว มันจะค่อยๆชะลูดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไปบรรจบสุดท้ายนะฮะ ยอดที่7 ชั้นที่7 เป็นชั้นสุดท้าย จำไว้ฮะ ชั้น1 ชั้น2 ชั้น3 ห่างเท่า เข้ามานะฮะ เท่ากันก็คือ 3 บล็อก แต่พอมาขึ้นเชิงกรชั้นที่4 เราจะเพิ่มขึ้นมา 2 บล็อก แล้วก็จะหดเหลือ ไอ้ด้านที่หดลงไปเนี่ย 2 บล็อก ผิดผิดผิด ต้องเป็นแบบนี้ นี่ โอเค พอขึ้นมาเสร็จแล้วปั๊บ เราก็มาทำเหมือนเดิมฮะ ก็คือ บันแถลง ชั้นที่4 ชั้นที่5 ชั้นที่6 ชั้นที่7 มันก็จะเริ่มสโลปขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นดั่งจอมแห น่า มือชอบลั่น เนี่ย โอเค ขนาดทำ ซุ้ม เอ้ยไม่ใช่ ทำยอดเนี่ย ยังใช้เวลานานนะฮะ ลองคิดดูถ้าหากว่าเราเนี่ยมาทำองค์พระปรางกันทั้งองค์เนี่ยเราจะใช้เวลากันขนาดไหน ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ เพราะว่าพระปรางวัดมหาธาตุที่ทำแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปนะ ทำไว้เสร็จแล้วเป็นพระปรางที่เราทดลองทำเป็นพระปรางองค์แรกเลย ของกระผมที่ได้เริ่มทำแต่ว่า สัดส่วนอะไรออกมาก็ให้ นะฮะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสร้าง Minecraft เนี่ยท่าน ตรวจและท่านก็วินิจฉัยออกมาว่าโอเค สมบูรณ์ ผ่าน นะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปให้ดู แต่ว่าองค์นั้นนะฮะใช้ระยะเวลาการสร้าง เป็นชั่วโมงครับ แต่ว่าเราจะ เดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างอัดอีกทีทีหลัง นะฮะไม่ต้องห่วงฮะว่าจะไม่อัด อัดให้ทุกท่าน ได้ชมแน่นอน ทั้งพระปราง ทั้งเจดีย์ย่อมุมไม้12แต่ผมให้คำตอบ ท่านไม่ได้ว่า เราจะอัดให้ท่านได้ชมกันวันไหนเวลาไหน เราจะมาเซอร์ไพรส์ ท่านผู้ชมนะฮะ ผมจะมาเซอร์ไพรส์ ท่านผู้ชม ว่า แนวผมจะเด้งในการแจ้งเตือนของท่านเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นเลยครับผม